สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งในช่วงตามติดชีวิตหนูบิ้งใช่ไหม ไม่ได้อ่านมาประมาณกี่เทปละ นี่เป็นเทปที่3นะคะที่เราจะมาเจอกัน วันนี้เนี่ยแป้งก็จะไปซื้อไมโครโฟนใหม่นะคะ ไมค์ที่ใช้ในการอัดเกมใหม่ ก็จะไปที่ฟอร์จูน ยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันนะคะว่าวันนี้จะไปที่ไหนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ต้องมีการกินอีกแน่นอน ยังไงเจอกันนะคะ ไป รู้สึกยังไงบ้างครับ ผมจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย เอลซ่า ไปแล้วนะ มามีไปแล้วนะ นะ อันนี้ก็เป็นแม่นะคะ แม่ไปแล้วนะ โอ๊ย อุ๊ยตายตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแยกพระราม9เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ตรงนั้นนี่เดี๋ยวซูมให้ดู ก็คือที่เราจะไปซื้อไมค์กันในวันนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าค่ะ ทะลุเข้าไปเลยนะ บาย ที่จอดรถหายากมากเลย รอก่อนนะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะมากินข้าวป่ากับ ซีอิ๊วนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่ละ นี่อันนี้ เราจะมากินเกาเหลากันนะคะ เดี๋ยวกินก่อนนะ บาย
Okay. You send me the. Okay, good, good. All right.
อุ๊ยเจ็บ ก็หลังจากที่เราได้ไปซื้อไมค์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ หาไม่เจอ มันไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวที่ติดกับตูดไมค์นะคะ เราก็ต้องมาซื้อที่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าว วันนี้เราก็มากินส้มตำกันนะคะ อร่อยจัง หิวกันละสิ หมูอร่อยมาก เอ้ย ทำไมผอมจังเลย เห็นกระดูกเลยเนี่ย เอ้ยครับ สวัสดีครับผม ผมคือปลาดุกครับ อันนี้นะคะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาโชว์ให้ดูว่าวันนี้เนี่ยเราได้อะไรไปบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือตัวไมค์ที่แป้งซื้อนะคะ ก็เป็น Blue Spark นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ หัว USB นะ ก็น่าจะใช้ง่ายที่สุดละ ตัวนี้ก็ประมาณ 9,400 บาทนะคะ แล้วก็มีตัว กันลมผึๆนะ <laughs> อันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ แต่เรียกว่ากันลมผึๆแล้วกัน ตัวนี้นี่ก็ประมาณ 1,500 บาทค่ะ ก็กัน ไอ้ลมผึๆที่มันออกมาพอพึ่ง พอผา พอพาน พอพัน <laughs> ต่อไปนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเจ้า Blue Spark เนี่ยเขาจะมีตัวไม้ตั้งโต๊ะให้อยู่แล้วนะคะ เป็นขาตั้งโต๊ะ แต่ว่าแป้งเนี่ยอยากกระแดะ <laughs> อยากจะแขวนไง ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือตัว ขาไม้ค่ะ ขาไม้ตัวนี้เนี่ยก็จะหนีบกับโต๊ะนะ แล้วก็จะห้อยไอตัวไม้ลงมาใช่ไหม ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,950 ก็ประมาณ 2,000 นั่นแหละ วันนี้ก็เสียหายนะคะ ร้องไห้หนักมาก <laughs> ก็ต่อไปนี้นะคะ ก็จะใช้ไมค์ใหม่ตัวนี้แหละ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ย เสียงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย